เกิท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแผ่เอ่ยขอร้ายลงแอ่คือพ่อตาเฮียดังเกิ่ือพ่อาเฮียีดังเกิานอย่าให้สูญพันลงแผ่เอ่ยขอร้ายลงังเกท่านดังเกิท่านอย่าให้สูญพันลง์ วันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปูท่านดูขันยันขอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณจำได้นักไรต้องไปช่วยเกี่ยวหน่อยเดียวเดียวเข้ามาช่วยฉันไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนที่น้องไปด้วยอาหาร 嗯。